สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวหนึ่งอีกเก่านะครับ น้องมื้อนี้เสนอเมนูอ่อมน้องงัวครับผม แซ่บๆ กันครับพี่น้องมื้อนี้ บักไก่สาเม็ดใหญ่ๆ เลยครับ บักไก่สาหน่วยใหญ่ๆ เลย มีครัวก็ครัวนะครับ กำลังครัวก็ครัวอยู่ คักขนาดพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ต้มถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ต้มให้สิเปื่อยๆ จักหน่อยพี่น้อง จะค่อยมาซอย จะค่อยมาอ่อมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หม้อกำลังเดือดตุบตับตุบตับเลย วันนี้ผมสิซอยนะครับผม เอาซอยน่องงัวลงหม้อก่อนสิอ่อม กล้องมากล้องมา พี่น้อง บักไก่สาในใหญ่ๆ เลยครับ มันบ่พอ 500 เลยครับ ก้อนนี้พี่น้อง 2 โล โลละ 250 ขายออกทวนๆ เลย บักไก่สา หลายเติบ หอมมากเลยว่ะ ชิมดู ยอด เอาครับพี่น้อง ซอยใกล้สิแล้วแล้วครับ เอาลงหม้อเลยบัดนี้ หม้อซุป โอ้ หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่นะครับผม หลังจากที่หั่นแล้วนะครับผม เอาขึ้นค้างน้ำอีกเทื่อนึงนะครับผม น้ำซุปตัวเก่านะครับ ต้มจะคาวแล้วใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักหอมผักชีนะครับ ลง อ่อมแซ่บๆ พี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันนะครับเด้อ นี่แหละครับผม นี่ก็ปรุงไปแน่แล้วนะครับผม แต่บ่ได้ถ่ายตอนปรุงให้เบิ่ง ลืมครับผม ตอนนี้ก็ใส่บักเขือ ใส่บักอันนั้นอีเลิศลงไปแล้ว ต้นหอมนะครับ เอาลงได้บ่ ลง นี่แหละครับผม ผักหลายแฮง มีเบิดผัก ผักฟงผักขาด ต้นหอมบัว ชีลาวนะครับผม หอม ยอดดีพี่น้องเลย หอมห่วยๆ เลย จะนอนบ้านเลย อีกสองสามมื้อก็ได้กลับแล้วครับ เอาละครับผม นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากอ่อมแล้วนะครับผม ป๊าด เป็นตาแซ่บขนาดเลย พี่ตักใส่ถ้วยมาซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ได้กลิ่นหอมห่วยๆ อยู่ฮอดบ้านเลยครับพี่น้อง เอาละบ้านนี้
หนึ่ง สอง
สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง วันนี้หลังจากอ่อมแล้วนะครับผม โอ้ย พี่น้อง มันจะกินแฮง ซิมก่อน ซิมก่อน ซิมน้ำก่อน ซิมน้ำ สุดยอดอีหลีครับ เอ้า พี่น้อง มาเบิ่งนี่ ตอนมันไก่สายใหญ่ๆ เลยครับ